มากับพระ วันนี้เรามากับชายฉกรรจ์
ปิดประตู
วันนี้เราจะไปไหนกันคะไกด์
วันนี้
วันนี้เราจะขึ้น
มีพี่โจ้แห่ง
อ่า
อมรินทร์ครับจะพาขึ้นไปท่องเที่ยว
วัดภูไม้ฮาวนะครับ
วัดภูไม้ฮาว
ข้างบน
ครับ
โจ้กดเป็นไหมเนี่ย
วัดภูไม้ฮาว
วัดภูผาฮาว
เป็นอีกเป็นอีกสถานที่หนึ่งของบ้านกกอก
นี่ไปแล้วครับ
เอาละฮะ
ไปแล้วครับ
ขึ้น
สวยงามสวยงาม
ขึ้นแล้วครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ
ดูสองข้างทางเขียวชอุ่ม
อ่า วันนี้มี กระเช้าพาขึ้น
อ่าตอนนี้เราก็มาถึงด้านบนแล้วนะคะ
ใกล้ถึงแล้วนะครับ
เดี๋ยว
ด้านบนภูเขา
รถกระเช้าก็จะเทียบท่า อยู่ที่
ออกจากลิฟต์แล้ว กรุณาปิดประตูให้สนิทด้วยค่ะ
วัดป่า ภูไม้ฮาว
ต้องบอกว่าวัดนี้ค่อนข้างที่จะร่มรื่นเนาะ อยู่บนป่า วันนี้เราพามาเที่ยวกันที่วัดป่าภูไม้ฮาวนะคะ ซึ่งที่วัดนี้ต้องบอกว่าพอขึ้นมาแล้ว เรารู้สึกได้เลยว่าที่นี่ร่มรื่นเหมาะกับการเป็นที่ปฏิบัติธรรมมาก และอีกอย่างหนึ่งที่เห็นที่นี่เลยนะคะ คือว่าที่วัดเนี้ยสะอาดมาก มีการแบ่งสัดส่วนพื้นที่ชัดเจน เหมาะแก่การมาปฏิบัติธรรมในช่วง เสียงที่ได้ยินอยู่นี่คือเสียงจักจั่นนะคะ แต่ว่า ยังหาตัวไม่เจอเลย แต่คาดว่าน่าจะมีเยอะมากฟังจากเสียงแล้ว ให้ เอฟ ซี ดูบรรยากาศรอบๆของวัดป่าภูไม้อาวนะคะ เห็นไหมคะว่าที่นี่ร่มรื่นจริงๆ และเสียงที่ดังอยู่เป็นระยะก็คือเสียงของจักจั่นนะคะ ที่แสดงว่าที่นี่นั้นยังอุดมสมบูรณ์
มันไม่มีแรงเฉื่อยไง
แรงโน้มถ่วงโลกนะ
ใช่ ตอนขึ้นช้าๆว่ามันมีแรงโน้มถ่วงอยู่
พายุแรงมาก ครับแต่